สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลิลลี่ก็นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ลอยแขนขึ้นค่ะ ทำด้วยเหรอคะลูก น้องลิลลี่อยากทำด้วย ส่วนน้องลียาก็เนี่ยค่ะ วิ่งไปวิ่งวิ่งมาเล่นข้างๆแม่กาวนะคะ สควอตค่ะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็หาเมื่อหาเพื่อนทำค่ะ ท่าเดิมๆล่ะค่ะ ทำวนไปค่ะ ไปค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ ไปค่ะ ยี่สิบครั้งขึ้นนะคะ แม่กาวก็ไม่ได้นับนะคะ ท่าสองค่ะ ท่าสามค่ะ ย่อเตะข้างค่ะ ย่อเตะข้างนะคะ ไปค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็ทำไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย ระวังจะโดนน้องลียาไปด้วยค่ะ นางก็วิ่งไปวิ่งมานะ เซตสองค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ แม่กาวก็ระวัง <laughs> โดนน้องลียาด้วยนะคะ น้องลิลลี่ก็นั่งเล่นอยู่ข้างค่ะ นางเล่นค่ะ นางวิ่งไปวิ่งมาค่ะ เดินท่าค่ะ ลิลลี่ ลิลลี่ไม่อยู่แล้วค่ะ ลิลลี่ไม่อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่กาวจับน้องก่อนนะคะ โอเค ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ ไม่เอาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ไปค่ะทำต่อค่ะถึงไหนแล้วคะ แม่ลูกอ่อนก็ประมาณนี้นะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยค่ะ เป็นท่าค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ไปกล่าวหาเพื่อนทำไปด้วยนะคะ ถ้ามันยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะมาทำด้วยกันนะคะน้องลียาทำอะไรลูก วิ่งไปวิ่งมา ไปค่ะ เซตสามค่ะ แผนท่าค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปไม่เหนื่อยจนเกินไปเลยนะคะทำวนไปค่ะเพื่อนๆพอมีเวลานะคะแม่กาวก็จะทำวนไปเหมือนกันนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ